สวัสดีครับ การที่ร่างกายของเรามีอนุมูลอิสระในปริมาณสูงๆ จนเป็นต้นเหตุทำให้ร่างกายของเรา เกิดมีปัญหาทางสุขภาพนั้น ได้ก่อให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า อะไรทำให้เป็นเช่นนั้น ท่านผู้ชมครับ ตามปกติแล้วเนี่ย ร่างกายของคนเราสามารถที่จะผลิต หรือสร้างอนุมูลอิสระขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น จากกระบวนการเผาผลาญต่างๆภายในร่างกาย ตลอดรวมถึงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องร่างกายของคนเรา จากศัตรูที่รุกล้ำเข้าสู่ร่างกาย อย่างไรก็ตาม จากพฤติกรรมของคนเราเนี่ย ก็มีโอกาสทำให้ปริมาณของอนุมูลอิสระภายในร่างกายของคนเราสูงขึ้นได้ เป็นต้นว่า การที่คนเราชอบบริโภค อาหารที่ผ่านการทอดทั้งหลาย ต่างให้ปริมาณของอนุมูลอิสระในปริมาณสูง ประการที่สองการดื่ม ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ชนิดใด หรือดื่มมากน้อยแค่ไหน ต่างให้ อนุมูลอิสระแก่ร่างกายของเราทั้งสิ้น ประการที่สามการสูบบุหรี่ หรือการสูดควันบุหรี่ ในควันบุหรี่นั้น ต่างมีอนุมูลอิสระ เมื่อเราสูดควันเข้าไปแล้ว มันก็จะเพิ่มปริมาณของอนุมูลอิสระในร่างกายของเราให้สูงขึ้น ประการสุดท้าย การที่เราไปสัมผัสกับสารพิษที่อยู่รอบตัวเรา เช่นควันไอเสียจากรถยนต์ จากโรงงาน ตลอดรวมถึง ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าวัชพืช และอื่นๆ ท่านผู้ชมครับ ปัจจัยต่างๆที่กล่าวมา ต่างทำให้ปริมาณของอนุมูลอิสระภายในร่างกายของคนเราสูงขึ้น เมื่อมีปริมาณของอนุมูลอิสระในร่างกายในปริมาณสูงๆ เป็นเหตุทำให้ร่างกายของเราเกิดมีโรคต่างๆขึ้นมากมาย ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ